ค่ะคุณผู้ชมครับปกติแล้วเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าไปหาหมอ แต่วันนี้จะได้ยินคำว่าพาหมอไปหาประชาชนค่ะ
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้เปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่โรงพยาบาลบ้านด่านลานหอยนะคะ จังหวัดสุโขทัย นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นการเพิ่มโอกาสให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงการบริการทางการแพทย์เฉพาะทาง โดยการออกหน่วยในรูปแบบจิตอาสา ซึ่งช่วงของวันหยุดราชการหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ให้บริการตรวจคัดกรอง ตรวจรักษาโรคที่เป็นปัญหาความเจ็บป่วย สุขภาพที่สำคัญของประชาชน มีผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สองพัน คนนะคะ แล้วก็มีพี่น้องประชาชนเนี่ยมาตรวจคัดกรองกันที่คลินิกด้วยโรคต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นคลินิกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ คลินิกคัดกรองมะเร็งเต้านม คลินิกตาในเด็กและผู้สูงอายุรวมไปถึงคลินิกทันตกรรมค่ะ
เช่นเดียวกับที่โรงพยาบาลทับทัน อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานีค่ะ แพทย์หญิงวิพันธ์ สังคหพงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ สาม เป็นประธานเปิดโครงการพาหมอไปพบประชาชน กิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการให้บริการประชาชน สิบหก คลินิก เช่น คลินิกคัดกรองมะเร็งตับและท่อน้ำดี คลินิกคัดกรองความเครียด และคลินิกเวชกรรมฟื้นฟูนะคะ ทั้งนี้นะคะ เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อพัฒนาหน่วยแพทย์เฉพาะทางจิตอาสา เพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงในโรคที่เป็นปัญหา โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกล เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ให้ครอบคลุมในทุกมิติอย่างเป็นรูปธรรม และมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ ถูกต้องครบถ้วนและเป็นไปอย่างต่อเนื่องค่ะ